สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้คลิปนี้ผมสิพาพี่น้องมา ย้ายผึ้ง ไป ไว้ พื้นที่ใกล้บ้านเฮาแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรังหล่อนะครับ รังหล่อผึ้งเขาตั้งแต่หลาย วันแล้วล่ะ บ่มีเวลามา ย้ายเพิ่นจักเทื่อมื้อนี้ถือโอกาส มาย้ายน้องๆเพิ่น กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ไว้พื้นที่ใกล้บ้าน เพื่อสิดูแลง่ายเนาะครับ นี่ เอา ผ้ายัดปิดเพิ่นไว้ซะก่อน บ่ให้น้องๆเพิ่นออกมาเนาะ หลายคนก็สิถามว่าเอ้าคือบ่ มาเคลื่อนมาย้ายตอนกลางวัน ก็ ตอบได้เลยว่ามันย้ายบ่ได้ตอนกลางวันต้องย้ายตอนกลางคืนเพราะว่าน้องๆเพิ่นเข้ารังเบิดตอนกลางคืนครับตอนกลางวันเพิ่นก็ จะ ออกหากินแล้วครับออกหากิน เราจะ ย้ายเพิ่นบ่ได้ตอนนั้นเนาะเพราะว่า ประชากรเพิ่นบ่ได้เข้ารังเบิดเนาะ เราจะมาย้ายได้ตอนกลางคืนเนาะ คือ เวลาที่ เพิ่นน้องๆเพิ่นเข้ารังเบิดแล้ว เราก็ย้ายเพิ่น จิ้งจก ไว้บ่ได้ครับ เพิ่นมา กวนน้องๆผึ้งของเรา ไว้บ่ได้ มาพี่น้อง เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้ว นี่ รังหนึ่งเสร็จแล้วไปเบิ่งรังต่อไปครับผมจะเอากลับพร้อมกัน สามรังเลยเนาะพี่น้อง ไอ้สองรังเป็นรังหล่อ แล้วที่นี่อีก รังหนึ่งเป็นรังที่ผม ไอ้จับขังนางพญาแล้วครับได้ พี่น้อง อีกรังหนึ่งเนาะ ผมจะพา ย้ายกลับ กลับที่เดียวเลยเนาะสามรัง รังหนึ่งอันนี้ก็เป็นรังหล่อคือกัน รังหล่อผมได้มาหล่อไว้ ผมได้มาหล่อไว้ เข้า ไล่เลี่ยกันแล้วเนาะกับรังเมื่อกี้ ยังบ่มีเวลามาย้ายเอาย้ายกัน พร้อมกันเลยเนาะนี่รังนี่ เฮ็ดคือรังเมื่อกี้เลยพี่น้องเฮ็ดคือกัน เอาผ้า ปิด รู น้องๆเพิ่นไว้บ่ให้เพิ่นออกมาแล้วเนาะ นี่พี่น้อง เราไปถึงที่เราวาง ขาตั้งไว้ เราเอากล่อง ขึ้นตั้งแล้วเราก็ เอาผ้าที่เราปิดนี่ออกเนาะพี่น้อง ให้น้องๆเพิ่นทำงานตอนเช้า นี่ในบ้านย่านเซฟเต็มที่ ฝ่ายบัญชี เซฟเต็มที่ครับ เอา นี่เป็นรังที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นรถ เรียบร้อยแล้ว เขาเอาผ้าคลุมไว้เนาะพี่น้อง อีกสั้นหนึ่งว่าบ่ให้เพิ่นออกมาได้เนาะรังนี้อยู่ใกล้เคียงกัน อีกรังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ รังนี้ก็อยู่ใกล้ๆกัน เฮ็ดคือเก่าแหละครับ รังนี้นะเป็นรังที่ผม กักขังนางพญาเนาะพี่น้องผมมา ทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งเทื่อนึงแล้ว นี่รังนี่ แต่ว่ายังบ่ปล่อยนางพญาเนาะแต่ว่ามันได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ย้ายไปพร้อมๆกันเลย ไปลุ้นกันว่า เพิ่นสิอยู่บ่รังนี่ แต่ว่าสองรังนะผมว่าน่าสิอยู่เพราะว่ามันเป็นรังล้อมันทับสร้างรวงรังแล้วเนาะตัวนี้ บ่รู้น้องๆเพิ่นสร้างรวงรังได้หลายส่ำใดแล้ว บ่รู้ว่าได้ หรือจังใดผมก็มา เดี๋ยวผมเอาไปแล้วก็ เอากลับไปบ้านแล้วไปลุ้นกันเนาะ ว่าน้องๆเพิ่นสิอยู่บ่รังนี่ผมก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะว่า เอา มันยังบ่ทันสร้างรวงรังแล้วเอากลับไปมันสิอยู่บ่อันนี้แต่ว่าก็มันก็ได้หลายวันแล้วเนาะ ผมก็เลยจะเอากลับเลยเนาะขังนางพญาบ่ทันปล่อยเนาะน่าจะไปปล่อย ตอนเพิ่นสร้างรวงรังแล้วอยู่ ที่เฮา ทำขาตั้งให้เพิ่นแล้วเนาะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวผมปิดรูเนาะ อ่ะพี่น้อง ถึงที่ตั้งแล้ว ที่ ขาตั้งที่เราเฮ็ดไว้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ถึงที่ตั้งขาตั้งแล้ว เราจะวางน้องๆไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หมองผมที่ผมเฮ็ดไว้ ขาตั้งเพิ่น เสร็จไปหนึ่งลังเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องเอา เดี๋ยวอีกสองลังที่เหลือเนาะ นี่อีกลังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เราจะไป ถึงที่ตั้งแล้วตัวนี้ ใส่หลังคาปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วครับพี่น้องตัวนี้ รังนี้เสร็จแล้วอ่ะยังเหลืออีกรังหนึ่งไป อ่ะนี่รังสุดท้ายพี่น้อง รังนี้เป็นรังสุดท้าย รังนี้ก็เป็นรังล่อคือกันนะครับ รังนี้ก็เป็นรังล่อคือกัน ผมได้ตั้งล่อไว้ น้องๆเขาแล้วว่ามีเวลาไปใหญ่ก็เลยย้ายมาพร้อมกันกับรังที่ กักนางพญาแหละครับ ย้ายเข้ามาพร้อมกัน ไป เอาหลังคาเป็นใส่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่หลังคากันฝน เอา น่าจะโอเคแล้วพี่น้อง เปิดผ้าออกให้เพิ่น เดี๋ยว มื้ออื่นพรุ่งนี้นะครับเพิ่นก็จะ ออกมาสำรวจรัง เพราะว่าเพิ่นย้ายมาใหม่เนาะ เพิ่นย้ายพื้นที่มา พื้นที่ใหม่ก็เพิ่นก็ จะบินออกมาสำรวจรัง แล้วก็หา หาพื้นที่หา หาอาหารเพิ่นเลยครับ แล้วเพิ่นก็จะทำงาน ของเพิ่นเนาะ โอเคแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องเนาะ ถือว่าเสร็จสำเร็จภารกิจแล้วเนาะพี่น้อง แค่นี้เอา คลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละพี่น้อง ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ